สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ปัญญาญาณหรือญาณหยั่งรู้ของคุณ เป็นในลักษณะไหน โดดเด่นมากๆในเรื่องใด ขอให้ไพ่ของแม่หมอสองสำรับนี้นะคะ ช่วยเป็นสื่อกลาง ในการส่งคำทำนายในวันนี้นะคะ มาดูพลังงานของคุณกันก่อนเลยนะคะ แม่หมอจะเช็คพลังงานของคุณจากไพ่ Oracle แล้วกัน ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานของคุณหนึ่งใบก่อนนะคะ พลังงานของคุณ วิสแมน เหมือน เหมือนพลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้ ถูกดึงดูดมา น่าจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของพลังจิตด้วย เกี่ยวกับศาสตร์ของการทำนาย โหราศาสตร์ พลังจิต การใช้เซนส์ การใช้สัญชาตญาณ การทำงานร่วมกันกับธรรมชาติ คุณ connect กับพลังงานของธรรมชาติได้ คุณ connect กับพลังงานกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้ โดดเด่น โดดเด่นมากๆ คุณเป็นเหมือนหนึ่งเดียวกันกับธรรมชาติบนโลกมนุษย์ใบนี้ เอาจริงๆมันอาจจะสืบเนื่องเอ่อในพลังงานจิตวิญญาณของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนอะเหมือนคุณ connect กับสถานที่เหล่านั้นได้เสมออะหมายถึงถ้าคุณไปเกิดในอีกมิติหนึ่งไปอีกภพภูมิภพภูมิหนึ่งหรืออะไรก็ตาม คุณก็ไป connect กับสถานที่เหล่านั้น ไป connect กับธรรมชาติเหล่านั้นได้ง่ายมากๆ เพราะเหมือนกันกับคุณเอ่อคุณมีพลังงานของการสอดคล้องกับสถานที่ต่างๆได้ดี มันเป็นประสบการณ์ทางด้านจิตวิญญาณ มันเป็นประสบการณ์ของพลังงานจิตวิญญาณของคุณมาหลายภพหลายชาติ คุณจึงโดดเด่นมากๆในเรื่องนี้ ในวันนี้พลังงานของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะ connect กับพระแม่ธรณีได้ด้วยนะคะ แม่ไก่อาได้ คุณเป็นเหมือนนักเวทได้ เนี่ยอารมณ์ประมาณเนี้ย อารมณ์ประมาณคนที่มีเซนส์มีสัญชาตญาณ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรก็ตาม สายอาชีพอะไรก็ตาม มันมีจุดสำคัญแล้วก็เป็นจุดเด่นของคุณจริงๆ ก็คือพลังจิต การ connect กับสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ พลังงานของคุณประมาณนี้เลย พลังงานแรกก็โดดเด่นในเรื่องกับในเรื่องของหัวข้อคลิปเลยนะ แม่หมอเอาพลังงานของคุณไว้ตรงนี้ก่อน ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ มองได้ไหมแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง โอเคประมาณนี้ แค่พลังงานของคุณก็แบบ ปัญญาญาณญาณหยั่งรู้ของคุณคือสุดๆคือสุดๆเลยนะคะ มาดูว่า ไพ่ทาโร่อยากที่จะขยายความปัญญาญาณญาณหยั่งรู้ของคุณภูมิปัญญาของคุณความฉลาดในจิตของคุณ โดดเด่นในเรื่องใดนะคะ คุณได้ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ Strength แล้วก็หกถ้วย สิ่งที่ไพ่ออกมาบอกเนี่ยเหมือน เหมือนกับคุณอะ ใช้ทุกประสบการณ์อะ ทั้งปัจจุบัน และในอดีตรวมย้อนไปในอดีตชาติด้วย คือลึกไประดับนั้นเลยมันมันเหมือนเป็นห้องสมุดของจิตวิญญาณของคุณอะคุณเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ ในในโลกมนุษย์ใบนี้ได้ในกายภาพปัจจุบันของคุณได้ โดยที่คุณก็จริงๆคุณก็อาจจะไม่สงสัยก็ได้นะณตอนนี้ ว่าคุณเอาออกมาใช้ได้ยังไง คุณมีความรู้แบบนี้ได้ยังไง คุณ คุณมีความถนัดในเรื่องนี้ได้ยังไงคุณมาคิดในรูปแบบนี้ได้ยังไง อยู่ดีๆก็มาอยู่ในจุดๆนี้ได้ยังไง ในตอนนี้คุณกระจ่างชัดและคุณก็เก็ตแล้วด้วยมันเป็นของเก่า มันเป็นของเก่ามันเป็นของเดิมที่คุณสะสมมา และทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรที่คุณถนัดที่สุดที่โดดเด่นที่สุดโดยเฉพาะความฉลาดในจิตโดยเฉพาะปัญญาญาณโดยเฉพาะ องค์ข้อมูลต่างๆที่มันเข้ามาตลอดเวลาเลยพอคุณเปิดก๊อกปุ๊บมันก็เหมือนหลั่งไหลเข้ามาผิดทีละ step ทีละ step นั่นคือสิ่งที่คุณสะสมมาแล้วหลายภพหลายชาตินั่นคือสิ่งที่มันเหมือนเป็นประสบการณ์ของจิตวิญญาณของคุณ และคุณนำมาออกคุณนำออกมาใช้ได้ดีมากๆได้ดีแบบดีมากๆเลย จะมีบางคนที่สงสัยนะว่าอยู่ดีๆมาเข้าสายจิตวิญญาณได้ยังไงอยู่ดีๆมาเข้าทางด้านนี้ได้ยังไงอยู่ดีๆมาในศาสตร์โหราศาสตร์เอ่อไม่ว่าจะเป็นโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกตะวันออกหรือการเป็นไพ่ยิปซีหรือเกี่ยวกับเกี่ยวกับพลังจิตหรืออะไรประมาณนี้ได้ยังไง ทั้งๆที่เด็กๆอ่ะมันก็ไม่ได้มีแนวโน้มอะไรมากนัก พอยิ่ง คุณผ่านประสบการณ์มาเรื่อยๆคุณโตขึ้นโตขึ้นเรื่องนี้มันมันเริ่มเด่นชัดขึ้นเด่นชัดขึ้น มันเริ่มรู้เนื้อรู้ตัวมากขึ้น แล้วก็คุณก็หันมาจับ ประสบการณ์ตรงนี้เอาสิ่งที่มันโดดเด่นของคุณตรงนี้มันเป็นจากภายในจริงๆนะ เอามาใช้ ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ ไม่จำเป็นจะต้องมาทำสายอาชีพนี้ คุณอาจจะทำสายอาชีพอื่น ที่แตกแขนงออกไปเลยแต่คุณใช้ข้างในของคุณเป็นส่วนช่วยในการ ใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้และนั่นเป็นสิ่งที่ ที่เรียกได้ว่ามันเป็นจุดเด่นของคุณ เป็นความเข้มแข็งในจิตวิญญาณของคุณ ใต้สำรับเป็น The High Priestess เป็นคนที่มีพลังจิตสูงมากๆเอาจริงๆ เป็นคนที่ ใช้เซนส์ของตัวเองอะ ได้แบบมีประสิทธิภาพมากๆแล้วก็จะเรียนรู้ในเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆหลายๆวันที่ผ่านมาบอกตรงๆเลยนะว่ามีพลังงานของคนที่แบบ อยู่ในโฟลที่ ที่ สุดยอดอะแม่หมอจะเรียกได้ยังไงดีนะ จะเรียกได้แบบ เอ่อกูรูจะเรียกได้ มันมีความนิ่งในความสงบมันมีความ แม่หมอขอนิยาม พลังงานของพวกคุณกันก่อนว่ามันมีความ professional แล้วก็ แม่หมอจะเปรียบเทียบตัวละคร ตัวละครคุณเหมือนเป็นอาจารย์ใหญ่นะอาจารย์ใหญ่ที่ อาจารย์ใหญ่ของแฮร์รี่พอตเตอร์ เนี่ยประมาณนั้นเลยอะ แต่ว่าแม่หมอดูดูหนังดูละครนะไม่รู้จะเปรียบยังไงอะจากพลังงานของคุณอะ คุณเหมือนอาจารย์ใหญ่ที่ที่เป็นเจ้าของโรงเรียนอะเนี่ยแหละอาจารย์ใหญ่นั่นแหละของแฮร์รี่พอตเตอร์อย่างน้อยต้องมีคนเคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์แหละจะได้เข้าใจเนี่ยคุณเหมือนเป็นแบบนั้นเลยพลังงานของคุณเป็นแบบนั้นอะ ผ่านประสบการณ์ผ่านเอ่อ โหทุกอย่างอะแล้วคุณอยู่ในระดับที่แบบสามารถที่จะ รับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีเยี่ยมมากๆนั่นคือองค์ความรู้ของคุณในระดับนั้นเป็นเป็นระดับนั้น เออพูดถึงแล้วก็นึกถึงภาพนี้เลย นะเนาะเหมือนเลยเนาะ ตอนที่แม่หมอนึกถึงภาพอาจารย์ใหญ่แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่ก็ไม่ได้มองภาพนี้นะเอาจริงๆ พอพอมานึกได้ก็เอาเหมือนเหมือนภาพนี้เลยอะคล้ายมากเลย นั่นแหละ ปัญญาญาณของคุณอะภูมิปัญญาญาณหยั่งรู้ของคุณอะเป็นในลักษณะนั้นแหละ นะคะ ถ้าใครที่คิดว่า เอ่อตัวเอง น่าจะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคุณเป็นระดับระดับแบบนั้นระดับเป็นอาจารย์แบบนั้น อาจจะไม่ใช่ตัวเอกในหนังในละครของคนอื่น แต่คุณเป็นคนสำคัญน่ะ คุณเป็นคนสำคัญ ของหลายๆคน เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญมาประกบกันเลขเจ็ดขึ้นบ่อยมากๆเจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญ เจ็ดถ้วยเจ็ดเหรียญ อันนี้เป็นบางคนเท่านั้นนะไม่ไม่ใช่ทุกคนนะไม่ใช่ทุกคน บางคนบางคนเอ่อ เป็นเป็นเป็น แม่หมอไม่อยากพูดตรงนี้เลยแต่มีเข้ามา บางคนเป็นเขาเรียกอะไรคนทรงเหรอ ประมาณนั้น อืมประมาณนั้นจริงๆแม่หมอไม่ ไม่อยากพูดคำนี้เพราะว่า เพราะว่าบอกตรงๆเลยบนโลกมนุษย์ใบนี้คนที่ใช้ร่างเป็นสื่อกลาง ให้กับเบื้องบนหรืออะไรเงี้ยน้อยมากน้อยมากๆเลยจริงๆน้อยจริงๆไอ้ที่เหลือคือ ที่ที่เห็นเห็นที่เยอะๆอ่ะจริงๆแม่หมอเขาต้องขออภัยนะคะต้องขออภัยแม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นตัวเขาเองมากกว่า ที่เขาไม่ไม่ได้ยอมรับความสามารถของตัวเอง บางคนมีความสามารถที่จะพูดที่จะบอกที่จะอะไรคนอื่นได้แต่ว่าไม่ได้ให้เครดิตกับตัวเองเลยโยนเครดิตนั้นให้กับเบื้องบนเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แทนเพราะว่าตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ไม่มีความสามารถมากพอ เลยเลย เลยทำหน้าที่ในการเป็นคนทรงอะไรแบบนี้จริงๆแล้วเขามีความสามารถจริงๆไม่ใช่เขาอะจริงๆไม่ใช่เขาอันนี้เป็นกรณีบางกรณีแต่เป็นส่วนใหญ่เท่านั้น จริงๆอะไม่หมายถึงยังไงอะหมายถึงว่าจริงๆไม่ใช่เทพอะแต่เป็นตัวเขาเองที่มีความรู้แบบนั้นน่ะ เป็นตัวเขาเองแต่เขาไม่รู้เขาไม่เขาไม่ได้ให้เครดิตกับตัวเองว่าตัวเองมีความสามารถเออประมาณนั้นนะเข้าใจใช่ไหมแม่หมอเชื่อแบบนั้นว่าเป็นตัวเขาเองแต่คนที่เป็นสื่อกลางอะจริงๆอะ มีน้อยมากถามว่ามีไหมมันมีหลายยุคหลายสมัยละมันมีมันมีเหมือนกันแต่มันน้อยมากเพราะว่ามันเป็นกฎของโลกมนุษย์ใบนี้ที่ไม่สามารถที่จะให้จิต เอ่อของใครอ่ะเออโดนแทรกแซงได้มันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎของโลกมนุษย์ใบนี้มากๆเป็นเรื่องที่ผิดกฎของผู้สร้างที่เขาสร้างมาให้จิตวิญญาณหนึ่งอ่ะสามารถสวมกายภาพนี้ได้เท่านั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ผิดกฎมหันต์จริงๆแล้วถามว่ามีไหมมันมีเหมือนกันนะคะมันมีเหมือนกัน บางครั้งบางตอนเราก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราคิดว่ามันไม่สามารถมีได้เนี่ยมันอาจจะมีได้ ก็ได้แม่หมอเปิดเปิดใจตรงนี้เพราะว่าทุก ทุกความเชื่อของแม่หมอเองมันจะถูกถ่ายทอดออกมาใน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 ทุกๆคลิปนะคะดังนั้นสิ่งที่แม่หมอพูดไปเนี่ยมันก็เป็นความเชื่อของแม่หมออีก แล้วก็แม่หมอไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของ คนคนทรงโดยทั่วๆไปนะแต่ว่าแม่หมอเชื่อว่าพวกเขามีความสามารถเองนะคะแล้วส่วนการที่ จิตพลังจิตอื่นๆนะพลังจิตที่สูงอื่นๆเนี่ยที่ที่ที่เรียกว่าสูงสูงกว่าความเป็นมนุษย์เลยเนี่ยจะจะสามารถสวมเข้ามาได้ไหมอ่ะมันมีมาแต่โบราณโบราณแต่มันหายากมากๆเพราะว่ามันผิดกฎอย่างที่บอกไปมันผิดกฎไม่ว่าจะเป็นกรณีของของพลังจิตอื่นๆหรือวิญญาณหรืออะไรอื่นๆที่จะมาแทรกแซงได้จริงๆเนี่ยมันไม่มีมันมันผิดกฎจริงๆเพราะว่าดวงวิญญาณนั้นน่ะจะ อันนี้เป็นความเชื่ออีกนะดวงวิญญาณนั้นก็เขาเขาจะไม่ได้ถูก เล็ดลอดออกมาได้แม่หมอจะพูดยังไงดีจะพูดไปก็ มันแม่หมอรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องไม่สมควรพูดไงแต่ก็พูดมาแล้วก็ต้องขออภัยด้วยเรื่องบางเรื่องมันต้องเป็นความรู้เฉพาะตัวเองเพราะว่ามันจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะเอาแค่นี้แล้วกันเรื่องนี้เนาะเอาแค่นี้แล้วกัน มีพลังงานของบางคนที่เป็นในลักษณะนั้น อู้ มาขอให้ สามเหรียญเออเอาเข้าจริงๆ วันนี้พลังงาน วันนี้พลังงาน อืมค่อนข้างที่จะ แปลก แปลกอะ แปลกนะแปลก ขออนุญาตพูดช้าๆฟังไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งหลับนะคะ ราชาถือถ้วยสิบดาบ มันแปลกตรงที่ มันแปลกตรงที่ คุณรู้สึกว่าจริงๆถามจริงๆแม่หมอถามจริงคุณรู้สึกว่าคุณสัมผัสพลังงานที่สูงกว่าได้ไหมในช่วงนี้คุณสัมผัสพลังงานของเทพ ได้ไหมในช่วงนี้ไม่ใช่มันมันนอกเหนือจากจากอัตตามันนอกเหนือจากตรรกะแต่มันการเป็นการซึมซับในระดับจิตวิญญาณของคุณที่คุณซึมซับได้จริงๆอะ เวลาคุณมองเทพหรืออะไรเนี่ยคุณจะรู้ได้เลยว่าเขาไม่ได้คิดแบบมนุษย์อะแล้วคุณดันไปสัมผัสพลังงานนั้นได้อะคุณอาจจะรู้สึกแปลกใจตัวเองว่าเฮ้ยทำไมฉันเป็นแบบนี้ทำไมฉันรู้สึกแบบนี้ มันเป็นคำตอบที่อยู่ในใจของคุณว่าคุณสัมผัสพลังงานเทพได้ มันเป็นความเชื่ออีกนะคำว่าเทพของแม่หมอเนี่ยก็คือพลังงานที่สูงกว่า คือพลังงานที่สูงกว่ามันมีแน่นอนอะ ศาสนาพุทธก็บอกแล้วมีเทวดามีเทพมีอะไรเขาก็มีพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสไว้มันไม่มันถกเถียงกันไม่ได้เลยว่าไม่มีแล้วในในประวัติศาสตร์อะไม่รู้กี่พันปีหมื่นปีเขาก็จะมีพลังงานแบบนี้ อยู่ในประวัติศาสตร์ด้วยเราก็ต้องยอมรับว่ามีพลังงานแบบนี้ถึงคุณจะนิยามพลังงานแบบนี้ว่าเขาเป็นอะไรก็ตาม เขาจะเป็นเทพเขาจะเป็นต่างดาวเขาจะเป็นมิติต่างๆอะไรก็ตามแต่เขามี คุณไปสัมผัสพลังงานนั้นได้ แม่หมอรู้สึกว่าคุณไปสัมผัสพลังงานและคอนเน็กพลังงานนั้นได้ อาจจะด้วยความสามารถของคุณหรืออาจจะด้วยคุณเคยเป็นพลังงานนั้นมาก่อน วันนี้จึงบอกว่ารู้สึกแปลกที่ทำให้แม่หมอต้องพูดในลักษณะของบางคนบอกความงมงาย จริงๆนะแม่หมอหลีกเลี่ยงในเรื่องนี้ถามว่าแม่หมอมีความเชื่อเรื่องนี้ไหมก็มีทุกทุกอย่างบนโลกมนุษย์ใบนี้ที่เราได้ยินผ่านหูทุกอย่างมีจริงหมดแต่เราจะไปเสาะหาข้อมูลความรู้ที่มันเบื้องลึกจริงๆว่าอันไหนจริงอันไหนปลอมเนี่ยอีกทีนึงแต่ทุกอย่างมีจริงทั้งหมดเลย วันนี้พลังงานของคุณคุณคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกันกับเทพนะคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกันกับเบื้องบนที่ เป็นของจริงอ่ะมันไม่ใช่ปลอมอ่ะ มันไม่ใช่ของปลอม <laughs> มันเป็นของจริงมันเป็นอะไรที่อาจจะเป็นภูมิปัญญาที่แบบดั้งเดิมที่คุณเคยทำงานร่วมกันกับพวกท่านมาแล้ว วันนี้แม่หมอจึงพูดได้ยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเป็นคลิปสาธารณะ เป็นคลิปสาธารณะถ้ามีบางท่านบางคนที่ยังไม่ใช่เจ้าของคลิปจริงๆแล้วรับเอาข้อมูลนี้ไปอ่ะ มันจะเกิดปฏิกิริยาบางอย่างที่มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงคุณเข้าใจแม่หมอใช่ไหมคะ ไอการทำงานตรงนี้มันจึงมีความอึดอัดเพราะว่า แม่หมออยากจะให้คุณมั่นใจในตัวเองมากกว่าไม่อยากจะให้ไม่อยากจะให้คุณฟังแม่หมอไปแล้วแล้วไปมีปฏิกิริยา ในในในสิ่งที่มันมันไม่ใช่ตัวตนของคุณจริงๆอ่ะ คุณหนึ่งเลยอันดับแรกนะคลิปวันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะปัญญาญาณญาณหยั่งรู้ของคุณอยู่ในระดับที่แม่หมอบอกไปตั้งแต่ข้างต้นนะคะนั่นคือความสามารถของคุณถ้าคุณจะตกอยู่ในสภาวะที่แบบไม่รู้ตัวเลย มีคนอื่นเข้ามาแล้วก็ อะไรแบบนี้นะคุณต้องพิจารณาให้ให้ให้จริงๆให้ให้ดีจริงๆว่านั่นคือตัวคุณใช่ไหมคุณรู้สติไหมอะไรแบบเนี้ย คุณต้องแบบอย่าหลอกตัวเอง คุณห้ามหลอกตัวเองว่าคุณรู้สติไหมเพราะว่า ทุกๆเรื่องแบบนี้ทุกๆเรื่องแบบนี้นะ คุณจะมีองค์ความรู้นั้นด้วยเขาถึงทำงานร่วมกันกับคุณได้ไม่ใช่คุณไม่มีความรู้อะไรเลยแล้วอยู่ดีๆก็มีใครก็ก็ตามมาพูดในสิ่งที่คุณไม่เคยรู้มัน มันไม่ make sense สำหรับตัวแม่หมอนะมันไม่ make sense เท่ากับคุณมีองค์ความรู้แบบนั้นและคุณจะต้องเจาะลึกเข้าไปจริงๆว่าเฮ้ยนั่นคือตัวฉันนี่ นั่นคืออาจจะเป็น higher self นั่นจะเป็นตัวฉันตัวตนที่ที่มีองค์ความรู้ แต่คุณอาจจะไม่ได้ให้เครดิตร่างกายความเป็นมนุษย์ในปัจจุบันมันเลยขัดแย้งกันมันเลยเป็นความรู้สึกที่เราโยนให้กับคนคนอื่นๆเทพองค์อื่นหรือเปล่าแต่อาจจะเป็นคุณก็ได้ มันนี้มันพูดยากอะ ถ้ามี เอ่อ เอฟ ซี เพื่อนซีของแม่หมอหลายๆคนจะเข้าใจเลยนะที่แม่หมอพูดไปมันพูดยากมากเพราะว่าต้องกักไว้เพื่อคนที่ เอ่อยังไม่ใช่เจ้าของคลิปจริงๆแล้วอาจจะมีปฏิกิริยาตรงนั้น เอ่อ ไปไปมีอาการอาการอะไรอย่างเงี้ยที่โดยไม่รู้ตัวได้นะคะที่ที่ทำไปโดยไม่รู้ตัวได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นพลังงานที่แม่หมอบอกไปคุณจะคุมได้เพราะมันเป็นปัญญาญาณมันเป็นญาณหยั่งรู้มันเป็นพลังจิตส่วนหนึ่งคุณจะคุมตัวได้ คุณ คุณรู้จักอับบราฮัมฮิกไหม แล้วก็อีกหลายๆคนน่ะ ที่เขาเอ่อ อีกคนหนึ่งผู้ชายที่เขาชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาเป็นผู้ชาย อืมเขาชื่ออะไรนะ บาชาหรืออะไรอย่างเงี้ย นั่นเขาเขาก็เป็นเหมือนลักษณะของคนทรงแต่เขามีปัญญาคือเขารู้ทุกอย่างนะ เขารู้ทุกอย่างเขารู้ตัวทุกอย่างแต่องค์ความรู้ที่ถูกถ่ายทอดมาน่ะ มันผ่านกระบวนการของความรู้ของเขาและอาจจะเป็นความรู้ที่จาก พลังงานที่สูงกว่าอาจจะส่งผ่านมามากระเทาะให้เขาได้พูดออกไปอ่ะ อับราฮัมฮิกส์แล้วก็บาชาถ้าแม่หมอจำชื่อเขาไม่ผิดนะ เขาก็เป็นหนึ่งในคนทรงของต่างชาติอะแต่เป็นคำว่าคนทรงอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็น ในลักษณะนี้ก็ได้แต่อันนิยามตรงนี้มันแม่หมออยากอยากจะให้เป็นนิยามที่แตกออกไปเป็นสากลมากกว่า คนไทยเราอ่ะจะถ้านิยามคำนี้ปุ๊บมันจะไปนึกภาพอะไรที่คุณเคยนึกภาพที่คุณเคยเห็นตามคลิปวิดีโอโอ้โหเยอะแยะมากมายที่เขาถ่ายมาตอนอะไรอย่างเงี้ยคุณจะไปเห็นตรงนั้นนะไปเห็นตรงนั้นเยอะแยะจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระจนทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แต่พลังงานในวันนี้ที่ปัญญาญาณญาณอย่างรู้ของคุณเนี่ยที่มันโดดเด่นจริงๆคุณอาจจะทำงานกับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประมาณคุณไปหาข้อมูลนะอับบราฮัมฮิกส์ กับบาชาเนี่ยคุณไปหาข้อมูลไปต่างชาติเพื่อเปิดความรู้ของคุณมากขึ้นเพื่อทำความเข้าใจมากขึ้นดีกว่าพอคุณไปได้ความรู้มากขึ้นตรงนี้ปุ๊บคุณจะเข้าใจเลยไอ้ไอ้คำว่าที่แม่หมอพูดไปหรือสิ่งที่แม่หมอสื่อเนี่ยมันมีจริงแต่มันมีน้อยมากแล้วมันก็เป็นจริงคุณอาจจะทำงานในแบบฉบับของอับราฮัมฮิกส์หรือบาชา ก็ได้ในลักษณะนั้นนะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมเพราะมันจะทรงประสิทธิภาพ ถ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานที่สูงกว่าเขาทำงานร่วมกันกับเราอ่ะเขาจะใช้ร่างที่บริสุทธิ์แล้วก็เขาจะใช้ร่างที่มีองค์ความรู้ที่สามารถถ่ายทอดออกมาเป็นความเข้าใจเขาจะไม่ทำให้ ให้ผิดกฎอ่ะมันมันเป็นรายละเอียดที่แบบว่าคุณแม่หมอไม่สามารถอธิบายเอ่อรายละเอียดได้แบบเป๊ะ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 อ่ะแต่มันเป็นรายละเอียดที่ไม่ผิดกฎละกันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องที่จะผิดกฎในการมันเปิดความรู้ของคุณเท่านั้นเองเขาอาจจะมากระเทาะความรู้ของคุณมากระตุ้นความรู้ของคุณให้คุณพูดเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อะไรประมาณนี้คุณจะทำงานกับเขาแบบนั้นได้มันมีไพ่สามเหรียญแล้วก็ไพ่หกดาบเนี่ยเหมือนกันกับคุณกำลังจะทำงานและเป็นการทำงานที่ ที่มันไม่ได้ทุกข์ทรมานนะมันไม่ได้เป็นการที่เหมือนโดยทั่วๆไปอ่ะคุณไม่ได้ปลอมอ่ะเอาง่ายๆมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติที่คุณ ที่คุณสง่างามอ่ะคุณเข้าใจไหมมันไม่มันไม่มีใครที่จะมาแบบเหยียดหยามดูถูกคุณได้อ่ะ มันไม่มีใครที่จะมาพูดว่าคุณงมงายได้อ่ะเพราะว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะไม่ให้เขาจะไม่ลดเกรดคุณให้คุณไปถูกเหยียดหยามหรือให้คุณไปสร้างความงมงายเพิ่มเติมกับกับบุคคลอื่นอ่ะมันไม่ใช่เลยอ่ะ นี่ต้องระวังให้ดีเพราะว่า มันมีหลายๆเนาะอืมคุณน่าจะเข้าใจนะมันมีหลายๆที่เป็นเป็นของปลอมแล้วก็ แล้วก็พากันลงเหวลงบ่อเยอะแยะมากมายแต่สำหรับคุณเนี่ยพลังงานของคุณเนี่ยไม่ใช่อ่ะเหมือนคุณจะไปทำงานร่วมกันกับเบื้องบนแล้วก็พยายามที่จะแบบเหมือนเหมือนพาผู้คนน่ะ ให้ให้ ให้ออกจากหลุมจากบ่ออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ The Emperor ใครดูคลิปเมื่อวานมี The Emperor นี่ก็ The Emperor อีกแล้วก็หลายๆวันที่มี The Emperor คือราชาเนี่ยที่เป็นจักรพรรดิอะราชาเหนือราชานั่นคือความสามารถของคุณนั่นคือองค์ความรู้ของคุณที่มันถูกสะสมมาน่าจะต่อยอดมาจากพลังงานเมื่อวานนี้แหละนะ พวกคุณลองลองไปชมถ้าใครยังไม่ได้ชมนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญ เก้าเหรียญมีมีเหมือนนกน้อยอะเมื่อวานก็ The Fool ก็เป็นลูกเจี๊ยบเหมือนนกน้อยเนาะเหมือนกันเลย เหมือนกันนะคะแล้วก็แปดไม้เท้า ชัด ชัดเหลือเกิน The Wheel of Fortune โชคชะตา วัฏจักร วงโคจรชีวิตของคุณในตอนนี้มันเป็นวงโคจรแห่งการตื่นรู้มันเป็นวงโคจรแห่งการที่เอ่อเหมือนเห็นอะไรมากขึ้นเหมือนเหมือนไม่มืดบอดแล้วเหมือนเหมือนสว่างอะ ในตอนนี้คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับการให้แสงสว่างการทำงานให้คนอื่นได้ได้เข้าใจการสื่อสารให้คนอื่นได้กับคนให้คนอื่นๆได้ตื่นรู้คุณกำลังปลุกปั้น เมล็ดพันธุ์ ถ้าคุณเป็นครูบาอาจารย์คนหนึ่งอ่ะคุณกำลังปลุกปั้นเมล็ดพันธุ์หรือ คุณกำลังเพาะเพาะเมล็ดพันธุ์และเมล็ดพันธุ์นั้นมันกำลังจะงอกเงยคุณมีหน้าที่มาเพาะเมล็ดพันธุ์ ในวันนี้นะหนึ่ง ปัญญาญาณญาณหยั่งรู้ของคุณสามารถช่วยให้คุณได้เพาะเมล็ดพันธุ์ที่เป็นแบบฉบับของคุณจริงๆคุณอาจจะเป็นสายพันธุ์สำคัญ เอ่อ ที่ที่จะไปทำให้เมล็ดพันธุ์ต่างๆที่เป็นเหมือนกันกับคุณเนี่ยขยายออกไป ทั่วไปหมดเลยอะ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเลยนะคะปัญญาญาณญาณหยั่งรู้ของคุณน่ะก็จะเป็นในลักษณะนี้เอาแค่นี้แล้วกันเนาะเออเอาแค่นี้แล้วกันเพราะว่า เพราะว่ามันมันยาวพลังงานของคุณเนี่ยยาวแบบ ยาวไปหน้ากระดาษเลยแต่ว่าแม่หมอเนี่ยเอาแค่นี้เพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้วอะมันเป็นเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้วว่าคุณทำอะไรว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับคุณมันเป็นเรื่องเก่า มันเป็นเรื่องเดิมแล้วมันจะถูกเอาเรื่องเก่าเรื่องเดิมเนี่ยออกมาปัดฝุ่นแล้วก็ทำมันให้ดีมากขึ้น ใส่เวอร์ชั่นใหม่ๆเข้าไปเหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งอ่ะมันจะมีการอัปเกรดอยู่ตลอดอ่ะเนี่ยประมาณนั้นเลยคุณก็จะได้อัปเกรดความสามารถปัญญาญาณญาณหยั่งรู้ของคุณอ่ะต่อไปเรื่อยๆแล้วก็มันอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ชัดมากขึ้น คุณสัมผัสพลังงานนั้นได้ได้ชัดมากขึ้นว่าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามีพลังงานกันแบบไหนไวเบชั่นสูงๆเขาเป็นกันยังไงคุณอาจจะปีนี้นะคุณอาจจะสัมผัสได้มากขึ้นณตอนนี้ในช่วงเวลานี้คุณอาจจะสัมผัสไวเบชั่นที่สูงๆได้มากขึ้นแล้วมันเป็นไวเบชั่นที่แปลก คุณจะสังเกตได้มันจะไม่เหมือนเดิม คุณจะรู้สึกได้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิมถ้าคุณรู้สึกและสัมผัสได้ว่ามันมันมีพลังงานบางอย่างที่มันไม่เหมือนเดิมความคิดหรืออะไรมันลึกอะคุณเอาแค่นี้แหละเอาแค่นี้หลายรอบแล้วแม่หมอก็เยินเยอะไปเรื่อยๆเนาะประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้เลยก็หวังว่าคุณจะได้รับประโยชน์หรือ ความงงอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างแต่มันก็เป็นความรู้อะไรอีกอีกแบบนึงเนาะถึงคุณจะไม่ได้เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นความรู้ในแบบที่เฮ้ยแม่หมอคนนี้มันมันก็พูดอะไรแปลกๆดีนะเออมันมีคนคิดอย่างนี้ด้วยนะอะไรก็ก็อาจจะเป็นไปได้ก็สนุกสนุกแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนนะเพื่อนเนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายนั่นแหละเพื่อนนิสัยแบบนี้เพื่อนก็ขอให้แม่หมอเป็นเพื่อนคนหนึ่ง ของคุณนะคะ ในการใช้ชีวิตแล้วก็ เดินในเส้นทางนี้เติบโตไปด้วยกันกับช่องของแม่หมอนะคะขอบคุณมากค่ะ